สวัสดีครับ วันนี้เราพามาสนตะพายควายนะครับ เป็นช่วงเปลี่ยนเชือกสนตะพายของกระบือ และวันนี้นะครับพ่อแม่น้องมาดูกันนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะมีการสอนถักเชือกนะครับ
เชือก
คนที่เลี้ยงกระบือหรือว่าคนที่มีงาน
มันตึงไปมืด
ประจำอยู่แล้วอยากว่างๆอยากจะทำอยากจะเรียนรู้
มันตึงไป
มาดูกันครับการเปลี่ยน
ไปทำงาน
ค่อยค่อยย่อน
เชือกสนตะพายกระบือนะครับ อันนี้เป็นถ้าเป็นอีสานเรียกว่าสายต่องคอนะครับตัวนี้ครับ
สายต้องต้อง
หรือว่าสร้อยคอนั่นเองนะครับทำไมมีสองเส้นนะครับ เพื่อการผูกการถักของเชือกกระบือนะครับ รัดให้อยู่นะครับ ถ้าเส้นใดเส้นหนึ่งขาดก็ยังมีเส้นใดเส้นหนึ่งรองรับ
นั่น
นะครับ ไว้กันกระบือตื่น
นั่นไป
หนัง
กันกระบือวิ่งหนี
มันเหม็น
นะครับมาดูกัน
งานหน่อย มันเหอะพอ
นี่อยู่ที่อันนี้อยู่ที่ฟาร์มอะไรนะครับ
เอ่อโชคโชคเริญทรัพย์ครับโชค
โชคเจริญทรัพย์ฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ เป็นช่วงเปลี่ยนกระบือ เปลี่ยนเชือกสนตะไคร้กระบือนะครับ นี่ลูกนะครับ ลูกเผือกของพ่อเทพทองนี่กำลังเปลี่ยนเชือกสนตะไคร้นะครับ
เริ่มกินดังก็
เปลี่ยนง่ายๆนะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เปลี่ยนตองคอ
อืมทำไมอื้อหือแปรงฟันยังไงอื้อหือ
เส้นไหนเส้นใหญ่ท่านอะไรเงี้ยเส้นขั้วดังมันดังใหญ่วะดังมันใหญ่ก่อนบ่คือเฮาใหญ่กว่า
นี่ต้องข้อซ้ำซ้ำของเจ้าแต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่า
เด้ เข้าอ่ะ
แม่นแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับว่าแต่หูมันลึงไว้แล้วเฮาก็ซ้ำมื้อหน้าเฮาจังเอาเส้นใหญ่กว่าเก่า
ลืมแล้วนี่มันกินดังแล้วนี่มันเป็นสิวแล้วนี่ดังมัน บอกว่าแปรงฟันแปรงฟัน
โอ้สวยเสร็จครับ
อันนี้ต้องตัดมืดเพราะว่าเขาเพิ่นนั่นนั่นแต้มไว้นี่ตัดตัด
ยังฟิตเลยบ่ครับ ตัดแล้วก็จูด
ค่อยอย่าเฮ็ดแรงมันตื่นอยู่นั่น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 มันตื่นเออบ่ได้เฮ็ดหยังมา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 ดมกลิ่นก่อนค่อยๆตัดมันกิ๊บค่อยๆเฮ็ดมันมันตื่นไงนี่ลูกมันตื่นแล้วมันบ่คือบ้านคือมันมันมีลูกธรรมดาไงเออเออเออ
เพราะว่าเราตัดฝั่งนู้นก็ได้หัวหน้าบอลนี่อ่ะเออตัดทางนี้เขาจึงจูดเส้นแล้วก็จึงไล่ไปหางฝุ่นก็ได้เพราะว่าทางฝุ่นมันยาวกว่ามันทางนี้มันมินเออ
เอ๊ะ
เอ๊
เออหัวหน้าเกมจูดมันเจ้าเจ้าขอไปเด้อ
จะเป็นปล่อยเลี้ยว
ด้วยด้วยตีจำไม่ให้
เฮ้ยมันรุดแล้ว
อ๋อรุดดังแล้ว
บ่โดน
เชือกมันยาวอยู่นะครับ
อ่าอ่า
อืมเอาไฟล่นไฟ
ไฟแช็กมันบ่ไฟแช็ก
เออ
อ่าเออเออนี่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 แหละบ่ไปใส่เอามาสอนให้มืด
เอาไฟแช็กไปก่อน
จุดหัวเสียกเนี่ย สอดเขา สอดเขาวินฝั่งนั้นนะสอดบอกวินนี่สิล่ะ
สอดป้องกันของยินก่อนเนี่ย เฮ้ยมืดดึงมาอยู่ดิ
มันฆ่าผมอยู่
บ่มอยู่มันดี
เอ อมันแต่มันฆ่าดังอยู่จะไปยาก
เอากันเอา เฮ้ย
เออ
ตกไหมเนี่ย
นับนับนี่นับ
ขี่ได้ครับขี่ได้ครับ เออ
หอมไหมครับ
พร้อมปะ
ชื่นใจ
ชื่นใจ
สบาย
อืม ใส่สร้อยคอใหม่ครับสวยแล้ว สวยๆครับสวยๆ
เดี๋ยวทางโค้งว่ามันสิแล้วเร็ววะ
อืม
ฮ้อนไหม
เห็นอยู่
ท่านี่ใหญ่ดี
เชือกสนตะพายกระบือนะครับ
แต่แขกจะเป็นสู้ชีวิต
เมื่อวันสอดเข้าไปเอาวิน อย่าลืมสอดเอาวินของคุณ
อืมดังอยู่เนาะ
อืม
เอ๊ะ เป็นยังไงกันเดี๋ยวนี้
มานายเกมมาช่วยจับหน่อยครับ อืม มาจับ
เฮ้ย ได้ปะ นะ อ่ะอ่ะอ่ะ ดึงทางไหน มันอยู่ทางไหน
สอดเอาวินลงก่อนครับ
บ่อันนี้ไหม
ยังได้เยอะครับได้เออได้คือเขา
วินเลย
อยู่ทางอยู่วะ
ครับ
จับเข้าหู
หอม จิตกูเด้อตัวกูดิ บ่แม่นนี่เนาะ
อืม
หอมปะ
อืมชื่นใจจริง
อืมอืมอืม
เจ็บลูกแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บ
ได้ไหมบักเปิดบักห่านี่ เขามันบ่ธรรมดานี่ ฟาดเหล็กนี่บ่ได้ มันดึกดู๋เด้นี่
โอ้ย
นี่ล่ะอีนี่ล่ะดึกเอา
ดัน
ออบถือกลางกับมอง
บ่
มันสิเล่นนะ อิหยังมาดมหำกู
นึกว่าหนุ่มเอานุ่มให้มันดูดหน่อยครับมันน่าจะ
ปัด
โธ่ สุดยอดมืออาชีพที่ครับ อืม
เอาพอดีเด้อบ่เก่งแรง
เดี๋ยว
มันพอมันดึงไป ให้มันตึงแรงเลย อืม อื้อ มีสีสันขึ้นไหม
โอ้สวยครับสวย
เอออะไรนี่
นี่ครับ ช่วง ตะพายนะครับ เปลี่ยนเชือกนะครับต้องให้มันฟิตๆกับรูจมูก เชือกนะครับเพื่อไม่ให้มันการเป็นการเสียดสี หรือการดึงไปดึงมาการขยับเขยื้อนทำให้จมูกมันบาดอักเสบ เพื่อให้เป็นควายของเราได้เชื่องเชื่องนะครับไม่ได้เจ็บนะครับจับจูงง่ายๆดูเชือกด้วยนะครับให้มัน กระทัดรัดพอดีกับรูจมูกนะครับ
ได้เว้ย กูอยากย่างหนีบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้ เออ ลูกอยู่นี่ล่ะ พอดีเลยล่ะเสีย
ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่วงสนตะพายครับ
เอามาทางนี้
จุดไฟหน่อย
นั่นแหละ
มันดึงมือข่อยอยู่นี่มัน เป็นน้อยเนาะ งั้นเพิ่นเย็นมาเสียงใหญ่
เนาะ บ่ได้ว่าใหญ่ก็ได้ว่าน้อย
มีดบ่เข้าบ่เนี่ย
อืม
เอาว่าเขามารุ่น รุ่นไหนมัน
นี่ครับเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยๆงามๆ
เออ
ต้องมัดบ่
บักกอกเล็กมึงเด้นี่ อยู่ฮ้อนตัว
โอ้ยไฟจูดหู เออหูปิ้งเนาะ
การเสร็จเรียบร้อยครับชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ต้องชีวิตเนาะ
นี่ไง หรือไฟแช็กกูไฟแช็กกู
โอ้บ่ดอกห่างๆ